คุณมีแฟนยังอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มี แต่เคยมีผัว ตายไปนานละ แล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ตอนนี้ก็มีพ่อม่ายลูกติดมาตามจีบ แต่ลูกสาวเขาก็ไม่ค่อยชอบฉัน
ทำไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอย่างที่เองคิดนะ
ลอกกัน
คุณเชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ไหม ฉันเจอมากับตัวเองจริง
ผมจะถ่ายให้คุณดูเด็กลงไปอีก50 ปีเลย
ๆ ฉันอายุอะไร
20
ยายพ่อ คนสวยพ่อ
คือผมประทับใจในตัวคุณมาก เดี๋ยวสิคุณโทษครับผมไม่
แต่เรามีอะไรจะบอกป่านหน่อยคือ
ไม่ได้
สเปคผู้ชายที่คุณชอบ
ฉันก็ชอบคนดี เอาการเอางาน แล้วก็เอาเก่ง Are you ready? เป็นสาวนี่มันวุ่นวายจริงๆเลย